สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัตรเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
ด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงเซิร์ฟนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะถุงนี้แพ็คนี้นะคะ
ค่ะ
น้ำหนักอยู่ที่ 20.52 กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ 400 บาท ราคาถุงนี้ 8,208 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ
ค่ะ
100 ถึง 110 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 74 บาทจ้า
อันนี้เราประมาณการคร่าวๆให้ก่อนนะคะที่ 74 บาทนะค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานน้องใหม่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานน้องใหม่สำหรับตู้ยุโรปของเราเลยนะคะ
บูตัวแรกมาก็
ยังไงคะ ปาด
Quiksilver เลยค่ะพี่นางค่ะป๊าด
ตัวแรกมาก็แบนเลยใช่ไหมคะ
คือชอบแบบว่าความสะอาดค่ะพี่นางค่ะป๊าดผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลยกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเซิร์ฟนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ปาดอ่ะ Billabong ค่ะ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ล้วนเลยใช่ไหมคะพี่นางคะเป็นแบรนด์ล้วนไหมหรือว่าเป็นเซิร์ฟล้วน
น่าจะ เป็นเซิร์ฟนะคะ ลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง
เรามาดูพร้อมกัน
เรามาดูพร้อมกันนะคะ
เรามาดูพร้อมกันนะคะ ลูกค้าจ๋าแบบว่ารับชมทั่วประเทศพร้อมกันนะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้ก็ Billabong น่าจะเป็นแบรนด์ล้วนอยู่เด้อ
อันนี้ก็ฟิลล่า
น่าจะเป็นแบรนด์อยู่เด้อใช่แล้ว
พี่ก็ว่าแบรนด์นะคะ พี่หยิบมาพี่ก็เจอแบรนด์ฟิลล่า
นะคะ
Billabong นะคะ
นะคะที่หยิบมาก็คือแบรนด์ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
นะคะอันนี้อีกแบรนด์หนึ่งตัวนี้ก็เป็นแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะ อันนี้ก็แบรนด์ได้นี่แต่ว่าน่าจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ
ใช่ค่ะเหมือนกันแบรนด์เดียวกันค่ะ Speedo อ่านว่าอะไร Speedo
อ่านว่าอะไรนะคะสปีโดสปีโด
นะคะจะเป็นแบรนด์อยู่ที่เช็คในเน็ตนะคะลูก่ค้าค่ะ
อ่ะ ใช ค่ะ
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะคะถ้าราคามือหนึ่งตามช็อปค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
หลักพัน
ค่ะ
บอกเลยว่าหลักพันนะคะราคาเซลล์แล้วก็น่าจะอยู่ที่
ค่ะ
700-800 ประมาณนี้นะคะอันนี้คือเซลล์แล้วนะคะลูกค้าค่ะแต่ต้นทุนในนี้เพียงแค่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 74 บาทเท่านั้น
นะคะ74 บาทเท่านั้นเองนะคะต้นทุนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะ ช่วงสายวันนี้ลูกค้าจ๋าวันพฤหัสบดีนะ
ค่ะ
อย่าสะนะสะบดีเด้อมือ้นี้
โอ ยคือเป็นนักสั้น
วันพฤหัสบดี อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้านะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลูกค้าจ๋ารายการแรกของวันนี้เราเปิดด้วยกางเกงเซิร์ฟนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เป็นงานยุโรปของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าสินค้าน้องใหม่ของงานยุโรปเลยนะคะ
ใช่แล้วอันนี้ลงใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เห็นครั้งแรกพร้อมกันทั่วประเทศอย่างที่แจ้งเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้ราคา 8,208 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ100ถึง110
ค่ะ
ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 74 บาทจ้า
74ควิกแบบนี้เราขายเท่าไหร่ดีคะพี่นางคะ
ค่ะ ถ้าเป็นพี่เหรอ พี่ขาย 150 150 250 350 นะคะ
ป๊าดโอ้ย ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ CF ได้เลย เอ๊ยยังไงทำไมแบรนด์เยอะจัง
น่าจะเป็นแบรนด์ล้วนนะคะหนูว่าน่าจะเป็นกางเกงเซิร์ฟแบรนด์ล้วนด้วยนะคะป้าสุดคุ้ม
Billabong ค่ะ แบรนด์ล้วนอ่ะ ค่ะ
คุ้มคูณ2กันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ได้เป็นงานเซิร์ฟนะคะแล้วก็ได้เป็นแบรนด์ล้วนด้วยนะคะลูกค้าค่ะแต่ต้นทุนเพียงแค่74 บาทค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 74 บาท คลามี
อ่ะ เรามีมาน้ำด่าแค่นั้น
เรามี
อ่ะมาดูกันมาดูกันมาดูกันเรื่อยๆอ่ะ
ป้า ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงเซิร์ฟใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย จะใส่เล่นก็ได้
ค่ะ
ใส่ลำลองก็ได้ ใส่แบบว่าอยู่บ้านชิลๆหรือจะใส่แบบเล่นน้ำก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องใส่เล่นน้ำก็ได้นะ
ได้หมด ได้หมดนะคะ ค่ะ
ใส่ลำลองอยู่บ้านก็ได้ ลูกค้าจ๋าเพราะเป็นกางเกงที่ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วนะคะ
โดนน้ำแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะคะ
นี่ก็ Quiksilver ป๊า
อันนี้ก็ Billabong ค่ะ
ดลูกค้าค่ะเอ้า แบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์ล้วนนะคะพี่นางค่ะที่เราหยิบมาก็คือแบรนด์ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าค่ะ
เอา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ เรื่องไซส์มีค่ะมาลูกค้าจ๋าไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L หรือจะเรียกว่า free size ได้ไหม
free size ค่ะพี่นางค่ะ
เพราะว่าแต่ละตัวเขาจะมีสายเชือกดึงให้อะค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
จะเรียกว่า free size ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า อุ้ยสวยอะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น free size นะคะพี่นางค่ะจะเป็นแบรนด์นี้ให้ลูกค้าดู
ค่ะ อันนี้แบรนด์ยังก่อน อ่ะอันนี้แบรนด์นะคะ
แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะคะอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะคะแต่ขออนุญาตไม่ออกเสียง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> กลัวสำเนียงไม่เป๊ะ
รวมไม่เป๊ะใช่ไหมคะ
กลัวไม่เป๊ะนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะลูกค้าจะ Adidas 74 บาท
อ่ะ
Nike 74 บาท Billabong 74 บาท Tommy 74 บาท
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
อียังอีกเกาะ Fila
Quiksilver นะคะ 14 74 14บาทานว่าโอ้ย
นะคะ 74 บาท 14 บาท F เลยเด้
อ่ะเจ็ดหาย
7
เจ็ดหายแล้วล่าสุดเอาอันนี้ก็สวยแท้
อ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน 74 บาทต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าสามารถไปทำราคาขายได้เลย
ใช
ลูกค้าขายแบ่บว่าถือๆขายตำๆละลอยก็ได้
ได้
แต่ว่าไม่แนะนำนะคะ
ไม่แนะนำบอกเลยลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจ๋า ไม่แนะนำนะคะ เป็นแบรนด์ล้วน ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นกางเกงที่แบบสามารถทำราคาได้
อ่ะ ใช
ลู่กค้าจ๋า250 up ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือคันสิต่ำกว่านี้ก็150ก็ได้ค่ะ
ได้เลยได้เลย โหลูกค้าค่ะเกรด A ขนาดนี้เซิร์ฟขนาดนี้แบรนด์ขนาดนี้นะคะต้อง 200 up แล้วล่ะค่ะลูกค้าค่ะบอ่กเลยนะคะ
ค่ะ ขนาดนี้ ขนาดนี้ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าท่านใดที่สนใจ
ค่ะ
สามารถ CF ได้เลย ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้ราคา 8,208 บาทจ้า
เท่านั้นเองเท่านั้นเองราคาคุ้มมากนะคะ
เบิ่งค่ะ ไปแบบเร็วๆได้ไหมอาดิดาสอันนี้อะไรนี่
ป้า อาดิดาสถือป่ะ
อาดิดาสเถอะ
ป้าอันนี้กับอาดิดาส
อ่ะ แบรนด์ของเขาค่ะลูกค้าจ๋า
88 ป้ายลูกค้าค่ะ
ป้าสะออนแฮง
อาดิดา สตัวนี้
แบรนด์ทุกตัวลูกค้าจ๋าลาคอส
บูยลาคอร์ดกลับมา
มีมานะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้ยังนี่ Billabong
คุณเร็ว
Billabong ตัวนี้สวยมากเลยผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลย
ไปแบบว่าไปแบบเฉพาะแบรนด์อย่างเดียวอันนี้ควิกค่ะ
ค่ะป้า
เราไม่ผือตัว
อา Speedo
อะไรนะคะสปีโด
Speedo ไม่รู้เขาอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
ค่ะ
5-15% ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะเอวยางยืดยางตายอาจมีเจอ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าแต่หมวดนี้สวยหมวดนี้ผ้าใหม่สะอาดหมวดนี้แบบว่าคุณภาพเกรด
ค่ะ
A และก็แบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวลูกค้าจ๋าสวยอ่ะอยากแนะนำมากนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วสุดคุ้มอ่ะคุ้มมากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะโอ
ใช่ค่ะ สะอ่อนแห้ง้
ยคุณนะลูกค้าค่ะมีทั้งหญิงทั้งชายเนาะ
คุณแล้วพูม่าใช่ค่ะ
ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์อย่างที่แจ้งจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
free size ก็ได้เพราะว่าแต่ละตัวเขาจะมีเอวยางยืดมีเชือกให้ดึงนะคะ
ค่ะใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะโอ
ป๊าดอันนี้ไน้กี้ค่ะ
ยคุณนะ ป้าไม่ได้โตแจมๆลูกค้าค่ะ
ป๊าดแบรนด์เนี้ย
อันนี้ Quick นะคะ Quiksilver Quiksilver ตัวนี้หล่อมาก
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าในราคาต้นทุน74 บาทลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยลูกค้าจ๋าลดต้นทุนซักรีดด้วยนะซื้อไป1ถุงซื้อไป1แพ็คสามารถไปแขวนขายได้เลยไลฟ์สดขายได้เลยสะบัดขายได้เลยลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้ว โอ้ยคุณนะ
งามอีหลี
มีฮอตแชมเปี้ยน มีฮอตแชมเปี้ยนอันนี้เหมือนจะเป็นกางเกงกีฬา
อ่ะ อันนี้ก็ควิกค่ะ
ราคามาให้เลยนะคะคาแบรนด์มาให้เลยสุดคุ้มมากกับต้นทุนเพียงแค่74
ใช่ค่ะ ค่ะ
บาท
ค่ะ
74 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าคะสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ บอส ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ74 บาทลูกค้าจ๋าได้แบรนด์แบบว่าทุกตัวเลยนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
74 บาทได้แบรนด์ทุกตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้การันตีนะคะว่าจะเป็น
ค่ะ
Billabong กี่ตัว Adidas กี่ตัวควิกกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบก็คือจะมีคละแบรนด์มาแต่ว่าเท่าที่รื้อมาคือแบรนด์ทุกตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ เนาะ แบรนด์ทุกตัวชอบตรงนี้
แบรนด์เยอะมาก
ชอบตรงนี้และชอบตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ป้ายประมาณ88 ป้ายนะ
ปาชอบตรงนี้และชอบตรงนี้ชอบตรงคุณภาพเกรด
Quiksilver
A ชอบตรงราคาประหยัดชอบตรงราคาแบบว่าคุ้มอะค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้มมากต้นทุน74
ใช่แล้ว
บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ป้าลูกค้าดูคุณภาพ74 บาท
ป๊า ดคุณนะ
74 บาทได้เกรด A เลย 74 บาทได้แบรนด์ล้วนด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ Billabong ค่ะ
ป้าผูมาป้า
ปาดแบน
ผูมาก็มา
อ่ะ
หลากหลายมากนะคะหลากหลายแบรนด์มากนะคะ
ค่ะ
Adidas Nike Puma Champion Billabong Quiksilver Tommy นะคะโอ้โห
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ Lacoste นะคะ
หลากหลายมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลย ลูกค้าจ๋าสนใจ CF ได้เลยนะคะถุงนี้กระสอบนี้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
8,208 บาท เลขสวยด้วย
โอ้โหเท่าไหร่นะคะ
8,208 บาท
ดูนะคะ
เลขสวยด้วยลูกค้าจ๋าต้นทุน 74 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองเรามีกระสอบใหม่เช่นกันนะคะ ลูกค้าจ๋า
มียังพอมีนะคะเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะ
ยังพอมีใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าขอปิดท้าย Billabong ค่ะ
ประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะ
เอาคือสวยอ่ะ
ที่ยังไม่ได้รื้อก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อ่ะนี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในสินค้าหมวดนี้ เป็นกางเกงเซิร์ฟนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 20.52 กิโลคิดเป็นกิโลกรัมละ 400 บาท ราคาถุงนี้ 8,208 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ 100-110 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 74 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line โทรเข้ามาสอบถาม IG หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ มักเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ